เรื่องจริงผ่านจอ
ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะ การเล่นน้ำคลายร้อนก็จะเป็นของคู่กันค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนไม่ควรมองข้ามเลยก็คือเรื่องของอุบัติเหตุจากการจมน้ำเพราะทุกๆ ปีทางรายการของเรานะคะ จะนำเสนอเหตุการณ์เด็กจมน้ำเพื่อเตือนภัยมาโดยตลอด ปีนี้ก็เช่นกันค่ะ เมื่อเกิดเหตุสลดขึ้นจากกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันไปเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ ความสูญเสียครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นได้อย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
หญิงรายหนึ่งกำลังเร่งช่วยชีวิตเด็กชายที่หมดสติจากการจมน้ำในสระของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ โดยในวันที่เกิดเหตุหญิงคนดังกล่าวบังเอิญผ่านมาและก็เห็นช่างก่อสร้างอุ้มเด็กชายที่หมดสติขึ้นมาจากสระน้ำเธอจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือทันที ประสบการณ์ความรู้ที่เคยอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตคนจมน้ำขณะที่เธอทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศนอร์เวย์ ปาฏิหาริย์มันก็เกิดขึ้นจริงๆครับเด็กชายฟื้นขึ้นมาจากการปั๊มหัวใจอยู่นาน10 นาที นับว่าเป็นความโชคดีที่ครั้งนี้เด็กชายรอดชีวิตจากการคลาดสายตาของผู้ใหญ่ที่ดูแลได้ ความโชคดีไม่ได้เกิดขึ้นเสมอไปหรอกครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนมักจะมีข่าวเด็กจมน้ำอยู่เป็นประจำแทบทุกปี อย่างเดือนมีนาคมนี้ก็มีเหตุการณ์เด็กจมน้ำเสียชีวิตไปแล้วหลายรายด้วยกันในหลายพื้นที่ จากการสำรวจสถิติสถานการณ์การจมน้ำในปี 2564 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงแค่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พบเหตุการณ์จมน้ำทั้งหมด 59 ครั้งในทุกกลุ่มอายุ เสียชีวิต 46 ราย บาดเจ็บ 12 ราย กลุ่มอายุที่เสียชีวิตมากที่สุดได้แก่อายุแรกเกิดถึง 14 ปี มีมากถึง 18 รายด้วยกัน 5 มีนาคมที่ผ่านมา กลุ่มวัยรุ่นนัดรวมตัวกันไปเที่ยวผ่อนคลายที่น้ำตกแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ วัยรุ่นกลุ่มนี้เคยมาเที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้มาก่อน ก็มาเล่นน้ำคลายร้อนตามปกติ จึงนัดกันกลับมาเที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่มีใครรู้ว่าการกลับมาในครั้งนี้จะต้องมีเพื่อนที่ไม่ได้กลับออกมาไปถึง2 คนด้วยกัน
วันนั้นที่ไปเหรอครับ29 คนครับที่มาถึงปุ๊บก็โดดเล่นน้ำกันแล้ว ยังไม่ทัน ได้ทำอะไรกันเลย ก็ ไม่ถึง10 นาที มี อาร์มครับโดดไปก่อน โดดไปแล้ว ว่ายแล้วเขาหมดแรง แล้วเพื่อนอีกคนที่ชื่อฟิล์มที่เป็นคนที่เสียชีวิตเขาก็ตามลายที่อาร์มว่ายมา แล้วก็หมดแรงทั้งคู่ เพราะว่าเหมือนน้ำมันดูดนะครับตรงนั้นนะ แล้วผมก็เลยไปช่วยอาร์มก่อน ดึงอาร์มขึ้นมา แล้วก็แดนกับผมก็ไปด้วยกัน แดนก็เป็นคนที่ไปช่วย แต่เสียชีวิตกับฟิล์ม พอไปช่วยอาร์มเสร็จปุ๊บ ก็ไปช่วยฟิล์มต่อ แดนไปช่วยก่อน แล้วผมก็ตามไป ตอนที่ผมไป น้ำมันก็เหมือนดูดผมลงไปแล้ว
ครั้งก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นเคยมาเล่นน้ำณจุดนี้ก็สามารถเล่นน้ำได้ตามปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ครั้งนี้จากคำบอกเล่าที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อลงไปเล่นน้ำตรงจุดเดิมแต่ความรู้สึกเปลี่ยนไปเมื่อต้องใช้แรงในการว่ายน้ำเยอะขึ้น จากขาที่เคยถึงพื้นก็กลับเป็นเหยียบพื้นไม่ถึงน้ำข้างล่างก็เย็นกว่าเดิมมีลักษณะดูตัวลงไปตลอดเวลาด้วยจึงทำให้เพื่อนสองคนในกลุ่มจมหายไปต่อหน้าต่อตาทันที
ตรงก้อนหินที่โดดไปยังไม่ถึง ไอ้ตรงน้ำตกอะครับ ผมปล่อยตัวไปยังแทบไม่ถึงเลยครับ ผมก็เลยขึ้นมาเห็น 4 คนแล้วนะครับที่จมอยู่ ผมอยู่ใกล้ตัวฟิล์มสุดผมก็เลยว่ายเข้ามาหาฟิล์ม แล้วฟิล์มจะหันมาเกาะผม ผมเคยเรียนมาผมก็ปัดมือฟิล์มออกแล้วก็เข้าด้านหลังดันหก ดันตรงคอเขากับดึงแขนตีขาออกมา ตอนนั้นตีอยู่สักพักอะครับมันไม่ออก มันไม่ขยับเลย ครับแล้วมันก็หลุดมือ เพื่อนก็หลุดมือไปแล้วผมก็หมดแรงเลยผมก็เลยปล่อยตัวลอยกลับมาฝั่ง เหมือนน้ำมันจะวนมั้งครับเพราะผม ว่ายแค่นิดเดียวผมยังเหนื่อยมากเลย ขนาดตอนตีขามาตีไปสักพัก แบบมันแรงหมดเร็วมากเลยครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุจึงรีบเข้าพื้นที่ไปช่วยเหลือใช้เวลาหลายชั่วโมงในการค้นหาใต้น้ำและในที่สุดก็พบร่างและสามารถนำร่างทั้งสองขึ้นมาจากน้ำได้ท่ามกลางความเศร้าสลดของเพื่อนและพ่อแม่ที่เฝ้ารอรับร่างอันไร้วิญญาณกลับบ้าน
เหตุการณ์ที่มีนักท่องเที่ยวจมน้ำ จนถึงขนาดบาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ย มีอยู่แค่เพียงครั้งเดียวเมื่อปี 2558 นะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดเหตุการณ์นักท่องเที่ยวจมน้ำเสียชีวิต ปรากฏว่าจุดที่เขาจมน้ำเสียชีวิตเนี่ย เป็นจุดที่ ไม่เคยเกิดเหตุการณ์มาก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับก็มานั่งคิดกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะในรอบหลายๆปีเนี่ย มันก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ถึงขนาดคนเสียชีวิตขนาดนี้เกิดครั้งเดียวอย่างที่บอกนะครับแต่พอเกิดแล้วปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เรา ให้ความสำคัญนะครับก็เลยได้ประสานงานนะครับ กับ มูลที่ร่วมกตัญญูเพื่อขอรับการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการดำน้ำนะครับ เข้ามา สำรวจแบบทั่วพื้นที่เลยนะครับสำรวจพื้นที่ เพื่อให้รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของที่อาจจะทำให้เกิด ความไม่ปลอดภัยก็คือในเรื่องความลึกนะครับ ในเรื่องของสภาพ ว่ามีโขดหินหรือไม่ยังไงนะครับผลจากการสำรวจ เป็นไปตามที่เราคิดจริงๆครับก็คือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เล่นน้ำนะครับซึ่ง ในอดีตเนี่ยพอหน้าแล้งแบบนี้ครับ ตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะครับ จะมีความสูงมากๆอยู่ในระดับที่ถ้าคนตัวสูงยืนสามารถยืนได้นะครับแต่ปัจจุบัน ประมาณ2เมตรนะครับและในจุดที่น้องตกเสียชีวิตเนี่ยที่น้องจมน้ำเสียชีวิตประมาณ2เมตร20เปลี่ยนไปก็คือมีความลึกเพิ่มขึ้น
อุณหภูมิน้ำที่เย็นขึ้นกับความลึกที่ลึกมากขึ้นกว่าเดิม อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งในสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้ ด้วยความที่วัยรุ่นที่มาเที่ยวไม่คาดคิดมาก่อนว่าสถานที่ที่เขาลงเล่นน้ำนั้นมีการเปลี่ยนสภาพไปมากกว่าเดิม จึงอาจไม่ทันได้ระวังตัว เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตระหนักถึงความปลอดภัยมากขึ้นกับนักท่องเที่ยวนะครับ จึงมีแผนการปรับปรุงแก้ไขป้ายแจ้งเตือนการเฝ้าระวังตามจุดต่างๆมากขึ้น เพราะไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกหรอกครับ
แรกสุดเลยที่เราสามารถทำได้ที่จะให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวก็คือ จะทำให้เขารู้ว่าน้ำตกเรามีความเปลี่ยนแปลงไปอันตรายมากขึ้นนะครับก็เลยมีการติดตั้งป้ายเพื่อให้กระจายมากขึ้นนะครับเพื่อคอยเตือนนักท่องเที่ยวว่าน้ำลึกห้ามลงเล่นน้ำไว้ก่อนนะครับแต่เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่หน้าน้ำตกแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขาสงสัยว่าจะเล่นน้ำตรงไหนได้บ้างนะครับเราจะได้มีเจ้าหน้าที่ซึ่งคอยเป็น รักษาความปลอดภัยนะครับซึ่งมีอยู่2คนเนี่ยคอยบอกว่าตรงไหนเล่นได้นะครับ ถ้านักท่องเที่ยวมีความประสงค์จะลงเล่นน้ำในโซนนี้นะครับซึ่งอาจจะมีความลึกตั้งแต่ เมตร80ไปถึง2เมตร50เนี่ย เขาจะต้องใช้ชูชีพทุกคนนะครับหลังจากนี้ เราจะไม่ปล่อยให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำแบบไม่มีเสื้อชูชีพนะครับ โซนนี้ครับที่ได้บอกให้กับทางทีมงานทราบว่าเดิมทีที่มีความลึกสามารถยืนได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย แทบไม่มีที่ยืนได้เลยครับก็คืออย่างน้อยก็2เมตร2เมตรกว่านะครับ และด้านนี้มี 3-4 เมตรก็มีนะครับเพราะนั้นคนที่คอยยืนเป็นการ์ดเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้นักท่องเที่ยวรู้ได้นะครับอีกประการหนึ่งที่นักดำน้ำดำลงไปและให้ข้อมูลคือนอกจาก น้ำลึกมากกว่าที่เคยเป็นอยู่นะครับ สองมีหินนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะมาประกอบทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาได้ก็คือเรื่องของอุณหภูมิน้ำนะครับ ก็คือน้ำมีความเย็นมาก เขาใช้คำนี้เลยครับบอกว่าน้ำเย็นมาก
แล้วเรื่องน้ำวนมันมีไหมครับ
น้ำวนไม่มีครับ ก็พยายามให้นักดำน้ำเขา ดูว่าตรงไหนมีน้ำวนนะครับ วันนั้นเป็นการสำรวจทั่วพื้นที่เขาก็ยืนยันว่าประเด็นเรื่องน้ำวนนี้ไม่มีแน่นอนครับ
ก็ ทำอะไรก็ต้องรอบคอบกว่านี้แล้วก็ มันมีหลายอย่างที่ต้องระวังขึ้น ครับ
มันทำให้ระวังตัวกันมากขึ้น มากขึ้นแบบจนไม่กล้าไปเลยครับคงจะไม่ไปอย่างนี้อีกแล้ว
เรื่องราวความสูญเสียของอุบัติเหตุการจมน้ำในครั้งนี้นะคะ น่าจะเป็นการกระตุ้นเตือนให้ทั้งนักท่องเที่ยวและทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสถานที่ได้ช่วยกันป้องกันและพึงระวังเหตุจมน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นเช่นนี้ต่อไปค่ะ